สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ คุณนิรันดร์ทำธุรกิจตอนอายุ ยี่สิบสี่
ครับ
ตอนนี้เริ่มเจอปัญหา
ครับ
ปัญหาที่ว่าอาจจะเกิดจากประสบการณ์เรายังไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
โอ้มีลูกค้าสั่งของมาเพียบเลย ตอนเราจะซื้อวัตถุดิบเราต้องซื้อเงินสดแต่ตอนเราเก็บเงินเราต้องเก็บเครดิต
ครับ ใช่
สองอย่างนี้ไม่ไปด้วยกัน
ครับ
ในที่สุดกิจการที่เริ่มต้นตอนอายุ ยี่สิบสี่ ผลสุดท้ายเป็นไงครับ
ก็ อ่า ด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างทั้งหมุนเงินไม่ทัน ทั้งมีโดนโกงบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็สุดท้ายก็คุยกันกับเพื่อน
ครับ
ที่ร้านอาหารนะครับว่าเฮ้ยมันคงจะต้องจบแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ คงจะต้องจบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ แต่ว่าโอเคเราก็จบไป
ครับ
นะฮะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เข็ด
ครับ
นะครับ เราก็ไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตกันต่อ
<laughs> หุ้นกับเพื่อน
<laughs> ใช่ครับ ก็คือ
แต่แต่ในระหว่างนั้นยังคงทำงานประจำอยู่ด้วย
ยังคงทำงานประจำอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือ เอ่อ ก็ไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตกัน
นี่ตอนธุรกิจแรกนี่ก็เจ็บตัวไปแล้วนะ
ครับ
เคยกดเครื่องคิดเลขไหมว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ธุรกิจแรกที่หุ้นกับเพื่อนสามคนเนี่ยเจ็บตัวไปเท่าไหร่
<laughs> ครับ อ่า ณ ขณะนั้นเนี่ยน่าจะเป็น เป็นหลักล้าน
หลักล้าน
นะฮะหลักล้าน แต่ว่าเรา เราไม่ได้คำนวณเยอะมากแบบละเอียดนะครับ
ครับ พอคำนวณมากเดี๋ยวมันปวดใจ
ใช่ฮะ <laughs> คือเครียดมากครับตอนนั้น
<laughs> เราก็เลย เราก็เลยรู้ว่าเอาเป็นว่าล้านกว่าบาทนี่แหละนะ
ฮะ
เราก็มีเพื่อนอีกสองคนมาร่วมชะตากรรมเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่ก็ยังไม่วายไปลงทุนเปิดร้านอินเทอร์เน็ต
ร้านอินเทอร์เน็ต
นะ กับหุ้นเดิมป่ะ
กับหุ้นเดิมนี่แหละครับ
กับหุ้นเดิม
คือร่วมเป็นร่วมตายกันมา
เป็นยังไงบ้างร้านอินเทอร์เน็ต
อ่า คือ คือตอนนั้นเนี่ยก็ไป ไปศึกษามาพอสมควร แล้วก็สมัยนั้นอาจจะยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับ ก็คือเป็นช่วงต้น
คือคนต้องไปไปไปจ่ายค่าเขาเรียกเป็นชั่วโมงใช่ไหมฮะครับ
ๆใช่เป็นชั่วโมงครับ
ครับ
แล้วก็ไป ไป ไปร่วมหุ้นกันเหมือนเดิม ก็คือเอาเงินพอที่จะหามาได้นิดหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ ก็มาเปิดร้านกันไป ก็ไปเซ้งร้านต่อเขา
อ่าฮะ
นะฮะ ก็ช่วงแรกก็ ก็ดีเหมือนกันฮะ
ครับ
ช่วงแรกก็ไปได้ดี แล้วก็ เอ่อ เอาเงินจาก จากร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอาไปจุนเจือบริษัทที่ ที่เจ๊งไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ อ่า พอสักพักหนึ่งเนี่ยมันเริ่มที่จะมี เอ่อ มาเปิดแข่งเยอะนะครับคือช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นแถวนั้นเนี่ยจะเป็นคอนโด
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีร้านอินเทอร์เน็ตอีกหลายร้านที่มาเปิดแข่งด้วย ก็มีการตัดราคากันบ้าง มีเอ่อ
นี่แหละเป็นประสบการณ์ทางธุรกิจ
ใช่ฮะ
ตอนเปิดแรกๆไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีเลย
พอเปิดปั๊บคู่แข่งก็ตามตลอดนะฮะนี่คือธรรมชาติการทำธุรกิจนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็มีการตัดราคา
ก็ ใช่ครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้
นะฮะ อยู่ไม่ได้เป็นธุรกิจที่สอง
อยู่ไม่ได้ ใช่ครับ มันเริ่มเข้าเนื้อ
เออพูดมาถึงตรงนี้ผมถามนิดนึงว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผมทราบมาว่าคุณนิรันดร์เองเนี่ยก็เริ่มต้น
ครับ
เอ่อ ตอนในวัยเรียนเนี่ยก็มีความรักแล้วด้วย
ครับ
และตอนทำธุรกิจตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่า กับแฟน
ครับ
ที่ที่ที่รู้จักกันมาจริงๆในเรื่องของความรักเนี่ยคุณนิรันดร์เขามีแฟนมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นไหนฮะ
ตั้งแต่มัธยมเลยครับ
ตั้งแต่มัธยม
ครับ
และคนนี้ก็คบต่อมาจนกระทั่งถึงจบมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
แล้วก็ยังคบกันอยู่จนกระทั่งมาทำธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
ในระหว่างนั้นเนี่ยเราเราเป็นแฟนกันแล้วเราได้แต่งงานกันหรือยังฮะตอนนั้น
อ่า สมัยตอนก่อนที่จะเปิดบริษัทเนี่ย อ่า ยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่งครับ
ยังไม่ได้แต่ง จะมาแต่งเอาตอนที่เปิดบริษัทไปสักช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็มี
ครับ
มีรายได้ดีพอสมควร
อ่า
ก็เลยแต่งในตอนนั้นแหละ
แต่งตอนรายได้ดีแต่พอแต่งไปสักพักหนึ่งปิดไปแล้วสองกิจการ
ครับ ใช่
เท่ากับว่าในฐานะที่เรามีธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ในใจตอนนั้นเนี่ยเราเหมือนสวมหมวกสองใบนะ
ใช่ครับ
ใบหนึ่งรับผิดชอบชีวิตตัวเองในธุรกิจแต่อีกใบหนึ่งเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ธุรกิจเนี่ยขออนุญาตใช้คำว่ามันล้มพับไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย
ครับ
ถึงสองธุรกิจแล้ว
ครับ
เราหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองยังไงฮะช่วงนั้นเพราะว่ามันกิจการแรกผมเชื่อว่าเดาเอานะ
ครับ
อาจจะยังใช้หนี้ไม่หมด
ครับ ใช่
กิจการที่สองลงไปใหม่พอพับอีกมันเหมือนมันมันมีหนี้มามาอีกไหม
มีอีกครับ
อีกก้อนที่สอง
ใช่ครับ
เอาละตรงนี้เนี่ยตอนตอนนั้นชีวิตหาทางออกให้กับตัวเองยังไง
ตอนนั้นนี่เครียดมากเครียดเป็นเดือนเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ด้วย ด้วยในขณะนั้น ตอน ตอนนั้นเนี่ยทุก ทุกเรื่องมัน มันประดังเข้ามาหมดเลย
ครับ
คือ คืออย่างที่ผมบอกคือผมเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า บริษัทก็เจ๊งธุรกิจอินเทอร์เน็ตก็เจ๊ง
ครับ
คือทุกอย่างมันเข้ามาหมดเลย เราก็เริ่มว่า เอ๊ะ ทำเอายังไงดีกับชีวิต
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องทำทีละอย่าง ไอ้สาเหตุที่มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเราทำหลายอย่างมากเกินไป
อืม
นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเคลียร์ทีละอย่างให้หมดไป
ครับ
ก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจไป ไป drop เรียนไว้ก่อน
ครับ
ยังไม่เรียน
ครับ
นะครับ แล้วก็ อ่า มาเคลียร์เรื่องหนี้เป็นอันดับที่สอง
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ประสบปัญหาเนี่ย ก็คือมี มีหนี้ติดกันมา ก็เรียกว่าน่าจะคนละหลักล้านนะฮะ คนละนะครับ
ฮะ
ก็เลย ก็เลย เอ่อ หนี้มันเริ่มพอกพูนขึ้น พวกดอกเบี้ย พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าต้องหาอะไรมา มาช่วยละ
ครับ
นะครับ ก็ด้วยความ
งานดีนะว่ามีงานประจำทำอยู่
ครับ ใช่ ตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ได้
ครับครับ
ไม่ได้รบกวนเวลากัน
ครับ
นะครับ ก็เลย อ่า ตัดสินใจลอง ลองไปดูใน ในอินเทอร์เน็ต ว่าเราจะพอทำอะไรได้บ้าง
หาอาชีพ
ใช่ฮะ
มากมาย
ใช่ฮะ
ก็เลยลองทำมาแล้วหลายอาชีพ
อุ๊ย ทำมาเยอะครับ
ครับ
ไอ้อาชีพที่ว่ารับโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตอะไรเยอะ ผมลองมาหมดแล้ว
ทำหมด อะไรที่จะเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
เอ่อทำโฆษณาผ่านอินเทอร์เน็ตก็ลองทำเคยขายประกันเคยไหม
ใช่ใช่ ประกันเนี่ยยังไม่เคยแต่เกือบ
ยังไม่เคยเกือบ
ครับ
ครับครับ
ก็คือตัดสินใจว่า เอ๊ะ น่าจะลองเป็นประกันนะฮะ
อ่า
ก็เลยลองเริ่ม เริ่มศึกษา แต่ว่า
แต่ ก็ยังไม่ทันได้ทำ
ยังไม่ทันได้ทำ พอดีว่าดูทีวี
ครับ
นะครับ ก็มีโฆษณาชุด อ่า Believe Me
ครับ
ที่มีสามีภรรยาเขายืนทะเลาะกันอยู่อะฮะ
ครับ
นะครับ ก็ อ่า ทำไมต้องเป็นกิฟฟารีนอะไรนั่นน่ะมันก็เลยโดนว่า
ครับ
เอ๊ะ นี่เลย
อ่า
น่าสนใจ
ครับ
นะครับ ก็เลยเริ่มไปลองหา ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายตรง
ครับ
เรื่อง อ่า เอ็ม แอล เอ็ม ประมาณนี้
ครับ
นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่กิฟฟารีน
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นก็ไปตระเวนฟัง
หลายบริษัทเลย
หลายบริษัทเลยฮะ
ท้ายที่สุดทำไมจึงมาตัดสินใจเลือกกิฟฟารีน
ตอนนั้นไปฟังคุณหมอที่โรงแรมอินทรา
ครับ ครับ
นะครับ
นี่คุณนิรันดร์เนี่ยเขาเวลาจะทำอะไรนี่เขาหาข้อมูลนะ
ใช่ฮะ
คือ คือแม้ว่าชอบโฆษณาของกิฟฟารีน แล้วก็ชอบธุรกิจเครือข่ายอยากจะศึกษา
ครับ
ก็ไปฟังมาหลาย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 ที่
ครับ
ในที่สุดได้มีโอกาสมาฟังกิฟฟารีนด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ พอเราฟังคุณหมอ
ไปฟังคุณหมอต้อยเนี่ย คือแรกเห็นเลย โอ้โห คุณหมอสวยจัง
ครับ
นะฮะ ก็เลย ก็เลย เอ้ย แล้วใจดีจังเลยอ่ะ มัน
ครับ
คือคุณหมอจะไม่เหมือนกับประธานบริษัททั่วไปที่ ที่มาจะนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือคือดูแลศรัทธานะครับ
ครับครับ
แล้วก็รูปแบบของการประชุมผมว่ามัน มันแตกต่าง
ครับ
คือไม่ ไม่เกินจริง แล้ว แล้วในขณะที่คุณหมอพูดไปเนี่ย ผมคิดตามไปด้วย
ครับ
นะครับ ว่า เอ้ย มัน มันได้มาจริง ไม่เวอร์
อืม
นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่านี่แหละ กิฟฟารีนนี่แหละที่เราจะทำ
ครับ
นะครับ
เคยสรุปกับตัวเองไหมครับว่าในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์เปรียบเทียบเหตุผลที่เลือกกิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
เคย เคยสรุปไหมว่าเราเลือกกิฟฟารีนเพราะอะไร
อ่า อย่างแรกเลยความเป็นไปได้สูง
ครับ
นะครับ อย่างที่สองก็คือ อ่า เรื่องของความมั่นคง
ครับ
นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยที่ผมไปสมัครเนี่ย อ่า กิฟฟารีนตั้งมาได้ประมาณ เอ่อ นานแล้วเหมือนกันนะครับ
ปีอะไรฮะที่สมัคร
อ่า ปี
ห้าศูนย์
ห้า ห้าศูนย์ประมาณนั้น
ประมาณปีห้าศูนย์เพราะเราเปิดปีสามเก้า
นะครับประมาณนั้น ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็
<laughs> สิบปี สิบเอ็ด
อ่า ศึกษาว่ามีโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ย
สิบกว่าปี ฮะครับ
นะครับ ก็เลยมั่นใจ
ครับ
นะครับ ก็เลยเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ครับ นั่นก็คือเราประทับใจในความเป็นไปได้ของกิฟฟารีนนะครับแต่เมื่อเราเริ่มต้นเข้ามาแล้วตอนนั้นได้มีโอกาสปรึกษากับภรรยาไหมครับ
ใช่ครับ
บอกว่า เนี่ยลองมาเยอะแล้ว เอ่อ ทั้งกิจการต่างๆมากมายเลย ร้านอินเทอร์เน็ตก็ทำมาแล้วแต่พอจะมาทำเครือข่ายของกิฟฟารีนไปเล่าให้ภรรยาฟัง
ครับ ครับ เล่าฮะ เล่าทุกอย่างฮะ
เขาว่าไงบ้าง
เอ่อ ก็จะดีเหรอ ตอนแรกนะฮะ จะดีเหรอ
ครับ
ก็ลองดู ถ้า ถ้าคิดว่าดีก็ลองทำดู
ครับ
ก็คือไม่ ไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ห้ามอะไร
เอ่อ ก็ยังดีที่ไม่ห้าม
นะฮะ ฮะ
นะ ทีนี้พอเขาบอกว่าได้ลองในฐานะของเราเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นมือใหม่หัดขับนะท่านผู้ชม คุณนิรันดร์เขาไม่มีประสบการณ์การทำขายตรงหรือเครือข่ายมาก่อนเลย
ครับ ครับ
มา มา มาทำกิฟฟารีนเนี่ยเป็น เป็นที่แรก
ใช่ครับ
ในฐานะของมือใหม่หัดทำ ตอนนั้นกังวลใจอะไรบ้างไหม
อ่าเรื่อง
บางคนเขาก็อย่างนี้ เขาบอก
ครับ
ต้องชวนคน พูดไม่เก่ง ไม่มีเวลา
ครับ
นี่งานประจำก็ทำนะแถม
ครับ
แถมเราอยู่กับคอมเยอะเขาบอกคนเรียนวิศวะหรือคนอยู่กับคอมเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ คุณนิรันดร์เคย พอจะทำจริงๆ กังวลไหมนู่นนี่นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ต้องบอกว่าไม่กังวลอะไรเลย
อืม
นะครับเพราะว่าชั่วโมงนั้นเนี่ยมัวกังวลไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะดอกเบี้ยมันเดินไปเรื่อย
อ๋อ
นะครับกังวลไม่กังวลเลย
เห็นไหมท่านผู้ชม มัวแต่กังวลดอกเบี้ยมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
ฮะ มันไปเรื่อยๆแล้วครับแต่ด้วยความที่เราเรามีพื้นฐานดีพอสมควร
<laughs> ครับ
คือเมื่อกี้ไม่ได้เล่าไปช่วงสมัยที่เรียนมัธยมเนี่ย
ครับ
ผมนอกจากที่จะเป็น sound engineer แล้วเนี่ยก็คือเป็นดีเจด้วย
อ๋อ
นะครับก็คือก็คือจับพลัดจับผลูนะฮะ
นี่กลายเป็นคนช่างพูด
ใช่เขาเขาจับไปเป็นดีเจเพราะดีเจเขาขาด
ครับ ครับ
ขาดพอดีไม่มีใครไม่มีตัวแทน
ครับ
ก็เลยจับเอาช่างนี่แหละมาทำ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปสอบใบผู้ประกาศอะไรมาเรื่อยนะฮะในขณะนั้นก็นอกจากเป็นดีเจก็เล่นดนตรีด้วย
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เรามีมี
ความกล้าแสดงออก
มีความกล้าในเรื่องของการพูดบนเวทีหรืออะไรต่างๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ถ้าจับประเด็นเนี่ยคือคุณนิรันดร์เขามีความชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
ฮะ
และไอ้ความชอบศิลปะเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็นศิลปินในช่วงของการเป็นนักเรียนมัธยม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เล่นกีตาร์เล่นดนตรี
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะเป็นพื้นฐานของการทำให้เป็นคนที่อัธยาศัยดี
ครับ
อารมณ์ดี
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมันนี่คือต้นทุนอย่างหนึ่ง แต่ว่าผมผมอยากรู้ว่าผู้ชายบางคนเขากังวล นี่นี่แปลก คู่ชีวิตของคุณนิรันดร์ ผู้ชายเริ่มก่อน ผู้หญิงไม่สน เพราะหลายๆคู่ที่ผมเจอมา ผู้หญิงทำก่อน
<laughs>
แล้วก็ค่อยมาบอกสามีอีกที
ครับ
แต่ในเคสของคุณนิรันดร์สามีทำก่อนแล้วมาบอกคุณภรรยา
ครับ
เป็นผู้ชายเนี่ยหลายคนบอกโอ้กิฟฟารีนของสวยของงาม มันดูเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า
ครับ
คุณนิรันดร์เคยมีความคิดแวบๆพวกนี้ไหมครับ
มีแวบเข้ามานิดนึงเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าชั่วโมงนั้นเนี่ยคิดมากไม่ได้ละ
ครับ
นะครับว่าดอกเบี้ยมันเดินไปเรื่อย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจศึกษานะครับว่ากิฟฟารีนมีอะไรบ้างมี Product อะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับก็ค้นพบว่ามันไม่ได้มีแค่เครื่องสำอาง
ครับ
มันมีทั้งอาหารเสริมมีทั้ง เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันมีหมด
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับพอ
ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ผมจะบอกว่าความเขาเรียกพิเศษ
ครับ
คู่นี้สามีทำก่อน แล้วก็ค่อยบอกภรรยา เป็นผู้ชายที่ไม่รู้สึกติดขัดกับการทำธุรกิจนี้
ครับ
คุณนิรันดร์บอกไปแล้วจริงๆสินค้ามีเยอะ ไม่ได้มีแค่เครื่องสำอางอย่างเดียว แต่ช่วงหน้าเราจะมาดูแล้วล่ะครับว่า แล้วผู้ชายที่ไม่เคยทำธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายมาก่อนเนี่ย เขาจะเริ่มต้นทำงานอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ นี่ทำแป๊บเดียวเองนะ
ทำแป๊บเดียว
เดือนที่สองยอดมาเป็นแสนแล้ว
มาเป็นแสนเลยครับแสน
ครับ
แสนสองแสนสามห้าประมาณนี้ฮะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ได้เงินปันผลเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ครับครับ ครับ
เลยตาโตเลยฮะตอนนั้น
เอ่อ สถิตินี้น่าสนใจนะครับ เดือนที่หนึ่งได้เจ็ดร้อยบาท
ครับ
เดือนที่สองได้หมื่นกว่าบาท
ครับ